สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้สาวนุชมื้อนี้พามานอนอยู่เชียงคานเด้อเนาะอยู่จังหวัดเลยนั่นเองเนาะมื้อนี้เราก็จะมากางเต็นท์นอนคือเก่าเนาะเพราะว่ามาสัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วตอนนี้เนาะนี่เด็กๆเด็กน้อยเนาะ
ทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
หนูทำอะไรอ่ะ
กำลังเล่นออกมา
นี่เนาะบรรยากาศเด็กน้อย
เอ้ย
ไอโนโน่ก็จะมีหมู่เนาะเพราะว่ามาก็จะมีอันลูกของอ่าเพื่อนืเนาะ
นี่เหรอ อ มอ๋อม
มานำหั้นนะจ้า
อ๋อมา
ใบไม้
ดอกไม้เหรอ
อ่าใบไม้
ฮะอันนี้กัน
โอ้ไอโนโน่
โดยนุชพามาส่องเบิ่งเนาะผู้ชายเพิ่นกำลังสิกางเต็นท์นอนอยู่ทางลุ่มนั่นเองเนาะนุชกับหมู่ก็นอนบ้านเป็นหลังก็คือบ้านหลังนี้แหละเนาะติดกับริมอันแม่ของเลยเด้อนี่เนาะยามแลงอ่าแคมป์ของหั้นนะจะมีคนมาออกกำลังกายอยู่เด้อเนาะบางคนก็มาถีบรถถีบเนาะบางคนก็อ่ามาย่างเล่นเดินเล่นจั่งซี้นะเนาะอ่าที่พักของเราในมื้อนี้ก็ติดกับอันแคมป์ของเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสารคามเด้อสปป.ลาวนั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงเด้อพาเด็กน้อยไปเบิ่งเนาะเพราะว่าทางหน้าเรานี่ก็จะมีหม้องถ่ายรูปแล้วก็งามเนาะเป็นถนนริมแม่โขงนั่นเอง เดี๋ยวนุชจะพาไปหาเด็กน้อยกันทุกคนเด็กน้อยก็น่าฮักเนาะบ่เหงานำเพิ่นนี่แหละ
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็มาชุกชนแก่แก่แก่
<laughs>
แก่แก่
สบายดีก็สบายดี
แก่ แก่ สบายดีเอาไป
<laughs> สบายดี
สบายดี
โอ้มีที่เดินต้องเยอะแยะเราเดินฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนี้บ้าง มา
ขออะไรอ่ะ
พอแล้ว
กำลังสิม่วน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังตาเลย
นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบรรยากาศยามตอนแลงกะงามคือกันเนาะเพราะว่าตอนที่เรามาฮอดนี่ก็ประมาณสี่โมงนี่แหละเนาะแล้วกะมาเตรียมตัวกันอ่าจะไปถนนคนเดินต่อเนาะอยู่เชียงคานนั่นเองนี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็มีคนมากางเต็นท์คือกันกับเราเลยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้จักเขาเจ้าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มานอนติดๆกันเลยเนาะนี่เด้ออีกฝั่งหนึ่งเนาะอ่าก็จะเป็นสปป.ลาวนั่นเองอยู่สารคามนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งอ่าว่าเขาเจ้าเตรียมตัวกันแล้วหรือยังเดี๋ยวหนูจะพาไปย่างถนนคนเดินต่อเด้อเพราะว่ามื้อนี้อันอ้ายเพิ่นว่าสิเฮ็ดซอยจุเนื้อให้กินเนาะ ซอยจุริมโขงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกินอยู่ในตลาดคนเดินก่อนแล้วจั่งกลับมาเนาะ นี่ตอนนี้เรากลับมาฮอดแล้วเด้อถนนคนเดินนั่นเอง อันนี้ก็คือทางเข้าไปนั่นเองเนาะ จะเห็นซุมอันผู้สาวเนาะเขาเจ้ามาออกกำลังกาย เต้นแอโรบิกอยู่ในนี่เนาะ ถนนคนเดินเพิ่นเปิดห้าโมงแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่บรรยากาศเนาะ เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเด้อเนาะนักท่องเที่ยวเริ่มหลายแล้วเนาะ บรรยากาศตอนแลงนั่นเองมื้อที่นุชมาเนาะกะคนหลายอยู่ใดทางเข้าเนาะแล้วก็คนมาเตรียมออกกำลังกายกันเนาะก็หลายเนาะ นี่เชียงคานเนาะเป็นหุ่นผีขนน้ำนั่นเองอยู่ อันนี้ก็คือเชียงคานเนาะถ้าว่าเป็นทางอ่า อ่าด้านซ้ายเนาะจะเป็นผีตาโขนเด้อแต่ว่าอันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ฝั่งนี้เนาะเชียงคานอยู่ทางเข้าถนนคนเดินนั่นเองเนาะนี่บรรยากาศทางนี้เพิ่นกะผู้หญิงเพิ่นมาออกเต้นออกกำลังกายเนาะก็คือเต้นแอโรบิกนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะถนนก็กว้างใหญ่อยู่ไดเนาะติดกับริมแม่น้ำของเลยเนาะบรรยากาศยามแลงดีขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็แม่น้ำของเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศลาวของเรานั่นเองนี่ มีเรือล่องในแม่น้ำของเลยเนาะ แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงก็มีนกบินไปบินมาทุกคนบรรยากาศดีขนาดนี้ ฝูงนกเนาะ นกสีขาว ก่อนเราจะเข้าไปทางในนั่นเองก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆซะก่อนเนาะ นี่เด้อบรรยากาศทางฝั่งนี้อันนี้น่าจะเป็นผีตาโขนนั่นเองเนาะที่เขาเฮ็ดการแสดงอยู่ติดแม่น้ำของเลยทางเข้าไปทางใน อ่าถนนคนเดินนั่นเองเนาะพี่น้องบรรยากาศ อ่าเขาเจ้าก็จะเฮ็ดกิจกรรมบ่คือกันนั่นเองเนาะมื้อนี้นุชก็เลยพามาเบิ่งเนาะ
เป่านั้นใส่เลย
โดยนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะก็คือแบบอันนี้น่าจะเป็นผีตาโขนแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปกับเขาเจ้าเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศทางเข้าไปถนนคนเดินนั่นเองเนาะเดี๋ยวนุชจะพาเข้าไปทางในถนนคนเดินว่าเพิ่นจะขายอิหยังแน่อยู่ทางในนั่นเนาะ นี่ อันนี้ก็คือทางเข้าถนนคนเดินเด้อเดี๋ยวนุชจะพาย่างเข้าไปเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ
เนาะมื้อนี้สาวนุชมณีพามาเลาะอยู่อ่าถนนคนเดินเด้อเชียงคานเนาะนี่บรรยากาศ ตอนแลงเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศทางในเด้อ
ทางเข้าก็จะมีเสื้อผ้าขายเต็มเลยเนาะ
ลาว หนองคายภูเรือ โอ้ยเจี๊ย สวยเลย อืม กระเป๋ากระเป๋าดูสิ
มีกระเป๋าขายนำเนาะ กระเป๋าก็น่าฮักดีเนาะ อ่า เอาใส่ไปทะเลสินะเนาะ งามเนาะทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศถนนคนเดินนั่นเองเด้อ มื้อที่นุชมาเนาะ ก็คือไอ้โนโน่ก็มานำเด้อมื้อนี้เนาะ ร้านนี้เขาเจ้ามาซื้อหลายเนาะ นี่มีทุกอย่างเลยทุกคน มีกุ้ง มีหอยเนาะ มี อ่า ปูนำเนาะ มีปูนำ นี่ ตาแซ่บขนาดเลย เดี๋ยวซื้อไปกินตอนแลงกันเนาะ เดี๋ยวไปกินนำกันเนาะทุกคน นี่เนาะบรรยากาศถนนคนเดินในมื้อนี้เนาะ
ไม่ต้องกลัวหรอกมากับพ่อเดี๋ยวพ่อจัดการให้
หนูจะกินอะไรครับ
ไม่กลัวไม่ต้องกลัว ไม่ครับ
นี่อยู่ฝั่งนี้ก็มีฮอดอะโวคาโดเนาะ จะมีคนละครึ่งนำเนาะ แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าหลายเลย ร้านเสื้อผ้าก็มีคนละครึ่งเด้อ แล้วก็ถ้าผู้ใดที่ว่ามาแล้วก็ อันอยากมาพักอยู่ทางในนี่ก็มีห้องมีโรงแรมอยู่ทางในในโตเลยเนาะ ไทยมณีเนาะ ก็มีห้องว่างอยู่สินะ แล้วก็มีหลายอันโรงแรมเลยอยู่ทางในเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวเชียงคานสินะ ก็มานอนอยู่ทางในก็ได้เนาะ
เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
อาร์ตอาร์ตกินเร็วลูก ค่อยไปอาร์ต
โอ้ยจับมือพี่ดีกว่าสาวเนาะ
โดยเขาเจ้าขายเครื่องหลายอยู่เนาะอยู่ทางในนี่เนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องประดับประดาเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าขาย จั่งซี้ก็หลายเนาะ
ที่มันแม่เลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดรอบแล้วค่อยขึ้นไปหาหาร้านขี่ไป
สุดเลยอันไซคือวะ
มันจะบ่ใหญ่บ่
มันเป็นเสือคู่เลย แล้วก็ใส่เสือแบบนี่ใส่แต่ว่ากางเกง สแกนจ่ายได้ไหมคะ
โดยอยู่ทางถนนคนเดินนี่เพิ่นก็จะมีอาหารแล้วก็ที่พักเนาะทุกคนนี่ เป็นตาพักได้แล้วก็ติดกับถนนคนเดินเลยเนาะแล้วก็มาเบิ่งเสื้อผ้าหยังต่างๆอยู่ในนี่ก็หลายเนาะ เดี๋ยวไปต่อทางหน้ากันเนาะไปเบิ่งสำรวจเบิ่งว่าอยู่ทางในนี่เขาเจ้ามีขายอีหยังแหน่เนาะแล้วก็นอกจากว่ามีเสื้อผ้าแล้วห้องพักแล้วยังมีหยังแหน่เนาะ ต่อมาเนาะลูกวบสามสิบปีออกลูกคนเดียวเนาะเดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งว่าแม่นหยังเนาะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอั่นเอิ้นว่าอิหยังเนาะเพิ่นใส่แบบปานหมุนๆเลยอะแบบนี้เลยเนาะอย่าลืมมาหาซื้อกันเด้อ
โดยอะของอยู่ในนี่ก็มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของกินเนาะหลายแฮงเนาะเดี๋ยวหนูจะพาเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางนี้เนาะว่าเขาเจ้าจะขายอิหยังแหน่เนาะ
ฮะเอามาแบบไรสาม
เป็นกระเป๋า
รับแล้ว บ้าหมาบ้าหมา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่อันนี้เป็นของเบบีหรือเปล่าของเบบีเหรอ
ไป go go
เปิดไปแล้ว
ดี
โอ้เบียร์เบียร์เบียร์
เอาทำไมผู้โดยสารเหลือคนเดียว
อะไร
เดินกลับไปครับ
เอาให้น้องถือแล้วนะ
ระวังรถข้างหลัง
วางรถด้วยไป
แล้วค่อยไปทางลง
จะฝาดนะ
ชั่วโมงละร้อยอ่ะ
สองจ้ะหนึ่งสอง
มันไปแค่แค่ใบเดียวนะ
สะดวกสบายเนาะก็คือมีร้านเสื้อผ้าแล้วก็มีห้องพักอยู่ในโตเลยนี่ก็คือห้องพักเด้อถ้าว่าผู้ใดอยากมาพักแบบใกล้ๆกับถนนคนเดินเชียงคานสินะก็มาหาอยู่ทางในนี้ก็ได้เนาะถ้าว่าบ่ได้เอารถส่วนตัวมานะ เพราะว่าอยู่ทางในนี้บ่มีที่จอดรถเด้อก็คือไปจอดอยู่แถววัดพู้นน่ะเนาะ ก็จะมีร้านกาแฟนำแล้วก็อยู่ทางในนี่เพิ่นก็จะมีรถจักรยานให้เช่าเนาะเป็นรถไฟฟ้าหั้นนะให้เช่าขี่เพิ่นก็จะไล่เป็นชั่วโมงนั่นเองเนาะก็คือลักษณะแบบคล้ายๆแบบนี้เนาะ แล้วก็อ่ามีอัน ทางย่างลงไปริมโขงนำเนาะ อันนี้ก็คือห้องพักนั่นเองเนาะ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ในโตเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศมื้อที่นุชพามาเด้อถนนคนเดินเชียงคานนั่นเองเนาะ
อืม ไอของไอ้อาร์ตมันเช่าเด้ พอมันก็ได้รับคี
เดี๋ยวนุชจะพาย่างกลับอ่าห้องพักแล้วเนาะ จะไปกินอ่า ซอยจุแล้วก็ก้อยริมโขงนั่นเองเนาะ ซอยจุริมโขงแล้วก็ก้อยริมโขง มื้อนี้อ้ายเพิ่นจะลงมือเฮ็ดเองให้กินเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเฮ็ดแนวใดเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน นี่ทางลงมาก็จะเห็นเป็นร้านอาหารติดริมโขงเลย แต่มื้อนี้เราจะไปกินอยู่ห้องพักกันเนาะ เดี๋ยวไปกันทุกคน ก้อยซอยบ่
อย่าบอกว่ากินเป็นเด้อ
แมน ก้อยซอย
มันคือมันคืออิหยังล่ะบัดนี้
เนื้อ
ใส่เพีย
อ๋อ ใส่เพี้ย
ถูกต้อง
เนื้อแม่นบ่
แม่น
เนื้อ
อ๋อ
เนื้อดิบๆนี่แหละ
โอ้ค่ะ ขอบคุณนะ
แล้วก็ย่าง
เนื้อดิบๆนี่
แกะบ่ อีหลาสิให้แกะบ่
อุด เอาไปตั้งบนไฟเลยนะ
ฮะ
ตั้งบนไฟเลย
เนี่ย
ว้าว
แค่ไหน
มา
น้ำเหรอคะหนูจะเอาน้ำอะไรคะ
มา โอ้ยค่อยๆกันเลยระบบ
เอามึงมึงน้ำแข็งเขาหรือของเขานี่
ของเฮา เอกระพงไอ้เอาเอาน้ำโค้กออกมาให้น้องหน่อยไปสินะ เอาให้น้องกินสักแก้วหน่อย
ว้าว
เอ้าตาเทียบตรงไหนเนี่ย
แค่ยัง
ตรงถ้วยเนี่ย
กุ้ง
อ๋อหนูหนูมาล่างซื่อๆหนูไปเลย
โห
ว่าหน้าที่กู
ซอย ของเอาหนูหนู
ตัวนั้นโอ้ยไข่แตกเลยตะกร้า
ใส่หลายใส่หลายเข้มหลายใส่หน่อยเข้มหน่อย
ไหนล่ะ
อ่ะ
มื้อนี้อยู่ริม
วันนี้วันนี้
อันนี้ซอยจุริมโขงอันนี้ก้อยริมโขงกำลังเฮ็ด
โขง อ่า
อ๋อในจู้ดิมโขง
อยู่ไสมื้อนี้อยู่
ก้อยริมโขงความ
ริมโขง
โอ้โห
เชียงคาน
อ๋อมื้อนี้อยู่เชียงคา
สุดยอด
น
มีสกุลนะไม่ธรรมดา นี่ นี่ยี่ห้อนะไม่ธรรมดา
ค่ะ
อย่าไปเช็ดเสื้อ มันจะเข้า อ่ะนี่แม่คุณ
มีมี
อืม
มีส้มบ่
อืม
แต่แซ่บบ่
เมื่อคืนกินหมูเนาะวันนี้กินเนื้อเนาะ
อืมมื้อนี้ก็กินหมูแหน
กินปลา
หมูด้วย
่มีปลาแหน่มี
กินปลา
คุณนะหอบ
ต้มปลานำเด้อมื้อนี้
ของกินมาแต่ละคนโอ้
ต้มปลาน้ำของ
ว่าแต่กู
ต้มปลาน้ำของ
ว่าสิพยายามอยู่บ่ซื้อเลยนะ
ปิ้งหมูน้ำของ
พยายามอยู่บ่ซื้อแล้วบ่ละโอ้ของกินนี่หลายแล้วจะซื้อเถอะ
แล้วก็มีอันนี้นำเด้อ
ห่วงเลยเหรอไม่ลอง
เก่า
ไปตลาดคนเดินมาเมื่อกี้ได้กุ้งแล้วก็
อือ
อันนี้มานำเนาะ
นอนไหมนอนหมุนขาแม่เลยไหม
ปู
ยำยำยำ
แล้วก็มียำ
กุ้งสด
นอน
ยำกุ้งสด
ขอพ่อไป
หมักฮุ่งสุก
ไม่ขอคุณพ่อ
หลายแนวเลย
เราเลย
มื้อนี้อาหารหลายเด้อมากินนำกันเด้อ
เราต้องขอคุณพ่อกันลูก เดี๋ยวนะ
อื้อหือ
ยาย ไอ้พ่อตักให้กินกัน
กิน
ต้มยำ
อะไร
ต้มส้ม บ้าน
อ๋อต้มส้มบ้านๆ
นะ
ตักไป
ใส่ใบมะขามบ่
กินดิเนี่ยหมูย่าง
โอ้
บ่ได้กินข้าวเหนียว
ลาบปลา ลาบปลาปลาหยังปลานิ่นบ่
ปลาโจก
ปลาโจก
ปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขงอ๋อ
ปลาโจกก็ปลาโจก
โอ้มีแต่แนวแซ่บ
ทำให้มันดูดีหน่อย เกลือเนื้อ
กูแมน
แม่น
แม่น ได้ลงมาเนื้อทั้งนั้น
เนื้อ
อันนี้แจ่ว อันนี้ซอยจุ
อันนี้ก้อย
อันนี้ก้อย
ง่วงบอก
ก้อยริมโขง
เอาแบ่งยังเนี่ยแบ่งมายังเนี่ย
นี่แหละนี่หรอ
อืม เอาเอาขอเป็นจานหน่อยนะ พื้นที่โตบ่มี
หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะนุชก็ได้พามาส่องเบิงไอโนโน่เนาะกำลังสีนอนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮานอนอยู่ อ่าเทิงเฮือนเนาะก็คือห้องพักนั่นแหละเนาะ
นี่ก็จะเป็นห้องนอนเนาะก็คือบ้านเป็นหลังนั่นเองเนาะบ้านแฝดเนาะที่เฮามาในมื้อนี้แล้วก็มีกางเต็นท์อยู่ทางลุ่มน้ำเนาะก็คือผู้ชายเขานอนอยู่กลางเต็นท์นอนอยู่ทางลุ่มเนาะผู้หญิงก็คือขึ้นมานอนอยู่ทางเทิงนั่นเองเนาะ คือมีอยู่สองห้องเนาะก็คือนุชกับไอโนโน่เนาะก็คือมานอนอยู่ห้องหนึ่งเนาะแล้วก็หมู่นุชเนาะก็ไปนอนอีกห้องข้างๆเนาะ นี่บรรยากาศทุกคนเนาะ เย็นแล้วเด้ออยู่เชียงคานนี่อากาศเย็นแล้วเนาะ ฝันดีเด้อเดี๋ยวเอ่อมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันว่าอากาศตอนเช้าจะเป็นแนวใดเนาะ ฝันดีเด้อทุกคน ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าเนาะอยู่เชียงคานนั่นเองเนาะ เย็นสบายเลยตอนเช้านั่นเอง จะประมาณนี้ ตอนเช้าก็เริ่มมีแสงแดดอ่อนๆเนาะแนมไปทางฝั่งลาวก็จะคิดฮอดบ้านอ่อนๆเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศประมาณนี้เนาะตอนเช้าแบบเริ่มมีแสงสว่าง ส่องลงมาเนาะ
โดยสำหรับมื้อนี้เนาะเราก็มานอนที่เชียงคานนั่นเองจังหวัดเลยเนาะเดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งเด้อว่าตอนเช้านี้เขาเจ้าจะเฮ็ดอีหยังกินกันเนาะ นี่บรรยากาศ อ่าเมื่อคืนเราก็นอนบ้านเป็นหลังแล้วก็ผู้ชายก็นอนเต็นท์นอนเนาะกางเต็นท์นอนอยู่อ่าทางลุ่มเนาะก็คือแบบอากาศเย็นสบายแล้วทุกคนเนาะตอนเช้าก็เย็นเนาะอากาศกำลังดีนะ เดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งเนาะเขาจะเฮ็ดอีหยังกินตอนเช้าเนาะ
กลับกลับ
ว้ายหิวแล้วเหรอ
ไข่ลวกไข่ลวก
หิวอ่ะลูก
ไข่ลวก
ไข่ลวกหรือไข่ต้ม
ไข่ลวก
ไข่ลวก
อืม
อ๋อเฮ็ดไข่ลวก อันนี้เราเอามาเองแม่นบ่
อืมมาใส่เมื่อกี้แหละต้มน้ำเดือดแล้วก็ ไข่ใส่
แล้วอันนี้เด้
ไข่ปิ้ง ไข่ทาเนย
ไข่ ไข่ปิ้ง
อืมไข่ทาเนย
เออ คือเห็นแต่ขนมปังปิ้ง
เออไม่ได้ขนมไอ้ขนมปังทาเนย
เออ <laughs> ฮะ
โอ้ ทำ
รับลมหนาว
เย็นแล้วเด้อมื้อเช้า
ไส้กรอกริมโขงว่ะเขาว่า
โอ้หลุดแล้วนั่น หลุดแล้วเออ <laughs> ประกาศแพ้ทาง
พ่อมันเมา เอ้าเราเปลี่ยนฐานยังไงวะเนี่ย
กาแฟตอนเช้าแล้วละเด้อมากินนำกันเด้อมื้อนี้อ้ายเพิ่นใจดีเนาะตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกาแฟให้เฮากินเนาะ สำหรับทริปนี้เนาะนุชก็ได้มากับหมู่แล้วก็มีนุชแล้วก็โนโน่เนาะแล้วก็แฟนนุชเนาะแล้วก็ อ่าทุกๆคนเลยก็มาเที่ยวนำกันเนาะในมื้อนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเที่ยวในการใช้ชีวิตของแต่ละมื้อเนาะขอให้มีความสุขเด้อแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองใช้หลายๆเนาะ อ่าคิดอีหยังก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกอย่างเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจสบายดีบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ